รัชกาลที่ 5 เสด็จเมืองตราดหลังฝรั่งเศสยอมคืนให้สยามครั้งนั้นทรงรับสั่งว่าอย่างไร ภาพ รัชกาลที่ 5 กับคณะผู้ตามเสด็จที่น้ำตกธารมะยมเกาะช้างจังหวัดตราด เปิดเหตุการณ์รัชกาลที่ 5 เสด็จเมืองตราดหลังฝรั่งเศสยอมคืนให้สยามครั้งนั้นทรงรับสั่งว่าอย่างไร วิกฤตการณ์รศ. 112 พ.ศ. 2436 ซึ่งเป็นความขัดแย้งระหว่างสยามฝรั่งเศส จบลงที่สยามต้องยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้ฝรั่งเศส ทั้งฝรั่งเศสยังยึดเมืองจันทบุรีและตราดเอาไว้ด้วย อย่างไรก็ตามมีการทำสนธิสัญญาเมื่อวันที่ 23 มีนาคม พ.ศ. 2449 นับ พ.ศ. แบบเก่า โดยฝรั่งเศสยอมคืนเมืองจันทบุรีและตราดให้สยาม แลกกับการที่สยามยกเมืองพระตะบอง ศรีโสภณและเสียมราฐให้ฝรั่งเศสกำหนดการทำพิธีรับมอบที่จังหวัดตราด ในวันที่ 6 กรกฎาคม พ.ศ. 2450 ห่างจากวันตกลงทำสนธิสัญญาราว 4 เดือน ภาพ การยึดเมืองตราดโดยฝรั่งเศสในวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2447 ช่วงที่มีการรับมอบดินแดนที่ตราด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงอยู่ระหว่างเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สอง ทั้งด้วยจุดมุ่งหมายเพื่อทรงรักษาพระพลานามัย และเพื่อทรงลงนามในหนังสือสัญญาดังกล่าวกับประธานาธิบดีฝรั่งเศส ปรากฏในจดหมายเหตุประกอบเรื่องไกลบ้าน โดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพตอนหนึ่งว่า ในเวลาเมื่อก่อนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปยุโรปนั้น รัฐบาลไทยกับรัฐบาลฝรั่งเศสปรึกษาหาทางที่จะปรองดองระงับเหตุบาดหมางกันมาแต่ก่อน ด้วยเรื่องคนในบังคับฝรั่งเศสและเรื่องเขตแดนได้ตกลงทำหนังสือสัญญากันเมื่อวันที่ 23 มีนาคม รศ. 125 ฝ่ายไทยยอมยกเมืองพระตะบอง เมืองเสียมราฐและเมืองศรีโสภณอันเป็นหัวเมืองเขมรให้แก่ฝรั่งเศส ฝ่ายฝรั่งเศสยอมให้คนชาวตะวันออกในบังคับฝรั่งเศสอยู่ในอำนาจศาลไทย และยอมคืนเมืองตราดให้แก่ไทยกับทั้งยอมถอนทหารที่ได้มาตั้งอยู่ในเมืองจันทบุรีถึง 12 ปีนั้นกลับไปไม่ล่วงล้ำเกี่ยวข้องแดนไทยดังแต่ก่อน หนังสือสัญญานี้ได้รับอนุมัติในปาร์ลิเมนต์ฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน รศ. 126 รัชกาลที่ 5 ทรงยินดีอย่างยิ่งที่สยามได้จันทบุรีและตราดกลับคืน จึงทรงมีพระราชประสงค์จะเสด็จพระราชดำเนิน เยี่ยมเยือนชาวเมืองตราดและเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังเมืองจันทบุรีในคราวเดียวกัน ดังพระราชหัตถเลขาที่ทรงมีถึงสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพว่า ความคิดจรูญ พระองค์เจ้าจรูญศักดิ์กฤดากร มาต่อไปอีกกว่าควรจะไปเมืองตราด ความคิดเขากัดแก้มเข้าทีมากจึงเห็นพร้อมกันว่าเข้าทีดีนัก ลงมือร่างโทรเลขแต่ปารีสจะมาส่งถึงเธอที่นี่ ฉันเห็นอยู่ว่าคงจะเป็นความลำบากชิงกันกับการรับรองที่กรุงให้เธอพอว้าพอวัง แต่ไม่ควรจะให้เป็นการประกาศให้เป็นแวะเยี่ยมคือขึ้นไปมีคนประชุมรับพร้อมกันแล้วสปช อะไรก็กลับเท่านั้นเห็นเป็นเข้าทีนักหนาเป็นเราไปแลกเอาคืนมาได้ก็รีบแวะไปทีเดียว ฝรั่งเศสจะเห็นเป็นดิมอนสเตรอชันอย่างไรก็ไม่ได้เพราะเป็นการแลกเปลี่ยนกันโดยดี เมื่อคิดเพลินไปถึงต้องแวะเกาะกระดาษเก็บหอยแลลูกกระบวย ภาพ สมเด็จเจ้าฟ้ามาลินีนพดารา ซ้าย และสมเด็จเจ้าฟ้านิพานพดล ขวา เรื่องรัชกาลที่ 5 เสด็จเมืองตราดยังปรากฏในพระราชหัตถเลขาที่ทรงมีถึงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้านิพานพดลลงวันที่ 26 กันยายน รศ. 126 พ.ศ. 2450 ตอนหนึ่งว่า และอยากจะขยับเลื่อนวันในอิตาลีให้น้อยเข้า ครั้นกะวันมีเหลือเกือบจะพอถลายไปเมืองตราดและเมืองจันทบุรีได้ จึงได้คิดตัดอียิปต์เข้าไปอีกตอนหนึ่งก็ได้พอดี ความประสงค์เช่นนี้เพื่อจะตัดเวลาที่อยู่เปล่าๆรำคาญใจให้น้อยลง ทั้งจะได้ไปเมืองตราดให้พบกับราษฎรทันใจด้วย ได้ตอบโทรเลขชาวเมืองตราดที่มีมาเมื่อรับเมือง ว่าจะไปเยี่ยม ถ้าได้ไปเสียในเวลากลับนี้ดูราษฎรจะเป็นที่ยินดีว่าพ่อรักใคร่เอื้อเฟื้อ เมืองแถบนั้นไม่ได้ไปมา 13-14 ปีแล้ว และไม่เคยได้รับเสมาแจกเหมือนเมืองอื่นเลย ถ้าได้ไปแจกเสมา สองเมืองนั้นก็จะเป็นที่พอใจเป็นอันมาก เมื่อรัชกาลที่ 5 เสด็จเมืองตราด เมื่อเรือเมแซกซันซึ่งเป็นเรือพระที่นั่งถึงปีนัง รัชกาลที่ 5 และเจ้านายหลายพระองค์ที่ตามเสด็จประพาสยุโรป ก็ทรงเปลี่ยนไปประทับยังเรือพระที่นั่งมหาจักรี เพื่อเสด็จไปยังเมืองตราดและจันทบุรี ซึ่งเมื่อถึงพื้นที่เมืองตราดแล้ว กรมทหารเรือได้จัดเรือกลไฟขนาดย่อมสำหรับประทับเข้าเมืองตราด คราวนั้นรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชดำรัสแก่ข้าราชการและประชาชนที่มาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทว่า ครั้นเมื่อเราได้รับโทรเลขจากเมืองตราดในเวลาที่เราอยู่ในประเทศยุโรป เป็นสมัยเมื่อเราได้มาอยู่รวมกันอีกจึงมีความยินดีอย่างยิ่ง มีความปรารถนาที่จะใคร่ได้มาเห็นเมืองนี้และเจ้าทั้งหลาย เพื่อจะได้ระงับความลำบากอันใดซึ่งจะเกิดขึ้นด้วยความเปลี่ยนแปลง และเพื่อจะได้ปรากฏเป็นที่มั่นใจแก่เจ้าทั้งหลายว่าการทั้งปวงจะเป็นที่มั่นคงยืนยาวสืบไป เจ้าทั้งหลายผู้ที่ได้ละทิ้งภูมิลำเนาจะได้กลับเข้ามาสู่ถิ่นฐาน และที่ได้ละเว้นการทำมาหากินจะได้มีใจอุตสาหะทำมาหากินให้บริบูรณ์ดังแต่ก่อนและทวียิ่งขึ้น ซึ่งเจ้าทั้งหลายคิดเห็นว่าเราเหมือนบิดาที่พลัดพรากจากบุตร จึงรีบมาหานั้นเป็นความคิดอันถูกต้องแท้ ขอให้เชื่ออยู่ในใจเสมอสืบไปในเบื้องหน้า ดังเช่นที่คิดเห็นในครั้งนี้ ว่าเราคงจะเป็นเหมือนบิดาของเจ้าเสมอตลอดไป ย่อมยินดีด้วยในเวลามีความสุขและจะช่วยปลดเปลื้องอันตรายในเวลามีภัยได้ทุก ที่น่าสนใจคือรัชกาลที่ 5 ไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินเมืองตราดเพียงแค่ไม่กี่ครั้งแต่เสด็จพระราชดำเนินรวมทั้งหมดถึง 12 ครั้งสะท้อนถึงความละเอียดอ่อนและความหมายในการปรากฏพระองค์ณที่แห่งนั้นได้เป็นอย่างดี